ได้เรื่องอะไรไหมจ่า
ยังเลยครับผู้กอง ไอ้พวกจูมาลีกับพวกพญาเหี่ยว มันยังเก็บตัวเงียบอยู่เลยครับ แต่ส่วนไอ้พานคง
ทำไม
ไม่รู้ศพมันหายไปไหน ยังหาไม่เจอเลยครับ
หรือว่าพานคง มันยังไม่ตาย
คงจะเป็นไปได้ครับ
งั้นบอกสายของเรา ให้จับตาดูคนจากฝั่งนู้นทุกคนที่ข้ามมาฝั่งไทย บางทีอาจจะมีพวกของจูมารีแฝงตัวเข้ามา
ครับผู้กอง
มิน เร็ว
นั่นมัน
ใครครับผู้กอง
ตามผมมาเร็วจ้า หยุดนี่เจ้าที่ตำรวจ
นี่เลยผู้กอง
คุณชื่อมินใช่ไหม ฝากด้วยจ้า
หยุด วางปืนลง และยอมมอบตัวซะ
ปล่อยให้โง่เหรอ เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก ในถุงนั่นน่ะยาเสพติดใช่ไหม ยาเสพติดจริงๆด้วย
ยาเสพติดบ้านแกดิ นี่มันแป้ง
อืม อื
โอ้ เฮ้ยผู้กอง
มันหนีไม่ได้ใช่ไหมจ่า
ใช่ครับผู้กอง
เมื่อกี้ ฉันเกือบจะจับมันได้อยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ ทำไม ผู้กองหน้าไปโดนอะไรมาครับเนี่ย อืม มันไม่ใช่ยาเสพติด มันคือแป้ง
BugabooInter